สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ Asymmetric Risk Reward คือกุญแจสำคัญในการทนรวยให้พอร์ตโต นี่เป็นไอเดียที่ผมคิดว่าผมก็นำเสนอบ่อยมากเลยนะเรื่องนี้ เกี่ยวกับการบริหาร Risk Reward นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้ความรู้นะ จากพี่มาร์ค มิเนวนี่ครับ แกเป็นคนที่เรียกว่าเน้นย้ำเลยนะว่า การบริหาร Risk Reward ให้เป็นธุรกิจนะฮะ คือแก่นสำคัญของการเทรดครับ คือ Holy Grail ครับ สิ่งนี้แหละที่เรียกว่า Asymmetric Risk Reward ครับ อีบุ๊กที่ผมจำความได้ว่าเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีมากมายครับ เป็น สิบ เล่มเลยนะนะฮะมุ่งเน้นที่การบริหาร Risk Reward เพราะว่ามันเป็นแก่นที่สำคัญแต่ว่าน้อยคนนักที่จะใช้งานเป็นฮะดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลทำไมนักเทรดจำนวนมากล้มเหลวครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะเทรดตั้งอยู่บนระบบที่ให้ risk reward ที่เป็นธุรกิจครับ ดังนั้นผมว่าถ้าคุณอยากมีผลงานดีขึ้นนะ ต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ฮะ บริหาร risk reward ให้เป็นธุรกิจหรือว่าเทรดในแบบที่เรียกว่านะ asymmetric risk reward ครับ แต่ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยคุณจะยังไม่ลงตัวหรอกเพราะว่า risk reward ที่ตรงกับจริตคุณ risk reward ที่มันใช่กับสไตล์คุณนั้นอ่ะมันต้องมีความเป็นปัจเจกนะ ปัจเจก หลายคนเนี่ยเข้ามาด้วยความตั้งใจจะได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวนะฮะ ทนรวยนานนะ ผมเคยเป็นช่วงแรกครับ ผมผมตั้งเป้านะ หุ้นแต่ละตัวนั้นกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าล้มเหลวนะ แต่ปรากฏว่า เอ้ย ไปไปมา มันไม่ถึงเว้ย ไม่ถึงเลย อาจจะมีบางตัวบางบางครั้งที่ถึงบางตัวถึงแต่มันก็ไม่ได้มี impact กับพอร์ต เพราะว่าเราไม่ได้มี position size ใหญ่ในแบบที่มี impact นะ ผมไปสะดุดกับสิ่งที่พี่มาร์คบอกนะว่าความจริงอะนะ ถ้าคุณมีเป้าหมายปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณไม่จำเป็นต้องถือหุ้นในพอร์ตให้ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก คุณเพียงแค่รู้จักพลังการทบต้นก็พอ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยนะ จะได้กำไรต่อตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าคุณทบต้น สิบ ครั้งเนี่ยนะ สิบหรือสิบสอง สิบสอง ไม่สิบครั้งแหละ สิบ ครั้งเนี่ย คุณก็จะปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ถ้าคุณทนรวยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ take profit เนี่ยนะ น่าจะน่าจะหกครั้งนะ คุณก็สามารถปั้นพอร์ตโตร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะ เออว่ะ บางทีเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่า เป้าหมายเดียวเนี่ย แต่ว่ามันมีร้อยเส้นทางนะ วิธีการของเรามันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มันเป็นปัจเจกกับเรามากขึ้นครับนะนี่สำคัญนะครับสำคัญมากนะ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของการทนรวยนะฮะ การบริหาร risk reward เนี่ยนะ คุณสามารถเรียนรู้จากใครก็ได้นะ แต่ว่าการเอามาใช้งานให้มันถูกจริต แล้วก็ให้มันยั่งยืนให้มันเสถียร ซึ่งมันสอดคล้องกับความเป็นคุณนั้น คุณต้องเจอเองนะ นี่เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมไปเจอใครสักคนจำไม่ได้แล้วนะ เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากปั้นพอร์ตให้เติบโตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คุณต้องให้ระบบเนี่ย มันมี risk reward เอ็นเอียงไปทางว่าได้เปรียบเขาหรือว่า edge ครับ เช่นนะครับ คิดผิดเสียหนึ่ง ถ้าคิดถูกนั้นได้มากกว่าหนึ่งครับ ได้สองได้สามหรือได้ห้าได้สิบเนี่ยสุดยอดแล้วครับนะฮะนี่ครับ นี่คือ key สำคัญนะ คิดผิดเสียน้อย ซึ่งนั่นแหละมันจึงไปตรงกับว่า cut loss short ไงทำไมนักเทรดชั้นเซียนจึง cut loss short เพราะว่าถ้าเขาคิดผิดเสียน้อยเนี่ยเขาเสียหนึ่งแล้ว แต่ถ้าคิดถูกเขาทนรวยนานขึ้น การทนถือ position ของเซียนนะ คุณไป search ดูก็ได้ครับนะ คนที่สำเร็จจริงนะหุ้นที่เขาคิดผิดอ่ะ จะถือสั้นมากครับ วันสองวันหรือว่าไม่ถึงสัปดาห์นะ ก็ขายละ แต่ผู้ชนะนะฮะ มากกว่านั้นครับ อาจจะเป็นสิบวันสิบห้าวัน หรือเป็นเดือนครับ เขาใช้หลักการนะครับ นี่คือสำคัญครับ คุณต้อง cut loss short ขณะเดียวกันครับ ต้อง let profit run ทนรวยให้นานพอเพื่อให้ reward โตกว่า risk หลายเท่าครับ นี่คือ key สำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักเทรดหลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ จึงทำให้เขานั้นได้ผลการเทรดที่ไม่ได้เปรียบครับ ไม่ให้ความได้เปรียบครับนะฮะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นศิลปะนะจะว่าไปเนี่ย พี่มาร์คเมลไม่เป็นคนหนึ่งที่ผมว่าเขามีแนวทางที่ผมผมชอบนะ และผมคิดว่าผมทำค่อนข้างได้ใกล้เคียงคือ selling to strength ครับ แกไม่ได้ตั้งใจจะเอากำไรหุ้นต่อตัวเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แกขอเพียงแค่เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แกเอาแล้วแก take นะฮะ และแกก็ยังหมุนรอบไป ขณะเดียวกันครับ นักเทรด อีกสไตล์หนึ่งนะสมมติเป็นสไตล์อ่าเป็นสไตล์ position ละกัน ถือ run trend ระยะยาวเนี่ย ระยะกลางถึงยาวนะ เขามักจะ ไม่สนใจครับ ที่จะมีการ selling to strength หรือการ trim นะ เขาไม่แบ่งขายนะครับ เขาจะทนรวยได้นานๆครับ แต่ต้องแลกกันนะว่า ถ้าคุณทนรวยให้นานให้ได้กำไรระดับ ต่อต่อตัวนะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะ win rate คุณจะต้องลดต่ำลงไปเรื่อยครับ เพราะว่า หุ้นที่มันจะ มีศักยภาพได้ขนาดนั้นตอนน้อยน้อยตัวมากครับ น้อยตัวมากนั้นเนี่ยต้องยอมรับนะ ถ้าคุณอยาก swing trade ระยะสั้นแบบพี่มาร์คมาเนลไว้นี่ฮะ risk หนึ่ง reward สองถึงสามเลยนะ win rate คุณจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการ reward ระดับ risk หนึ่ง reward ห้า risk หนึ่ง reward สิบ นั้น win rate คุณจะลดลงไปอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่เป็นธรรมชาตินะทำให้ของสไตล์คุณต้องเข้าใจนะเออเนี่ย ถ้าคุณต้องการ reward ที่โต risk มากๆเนี่ย win rate ต้องต่ำลง แต่ไม่ว่าคุณจะใช้สไตล์ไหนนะ ไม่ว่าคุณจะเอา reward สิบ เท่า reward ห้า เท่า reward สาม เท่า reward สอง เท่า อะไรก็ตามครับ ถ้าคุณทำให้มันเป็นจังหวะของมันนะ ทำให้ตรงจังหวะนะครับ ทำให้มันลงตัวลงล็อกนะ ทำกำไรได้ครับ ตรงนี้สำคัญนะ คือมันเป็น tempo เออพูดจะเป็น tempo นะ อ่า ถ้าคุณต้องการ risk หนึ่ง reward สอง tempo คุณจะต้องเร่งเร้าหน่อย ถ้า คุณต้องการ risk หนึ่ง reward ห้า tempo คุณจะต้องลดช้าลง มันเป็นลักษณะของธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ดังนั้นนะ ต้องรู้จัก ว่าสไตล์คุณอะตกลงเนี่ยนะ คุณต้องการกำไรแบบไหน ต้องการ reward กี่เท่าของความเสี่ยง แล้วทำยังไงล่ะคุณจะเจอ ลองดูก่อนครับ คุณสมมติตอนแรกคุณมีใจตั้งเป้าไว้ ฉันต้องการ reward สิบ เท่าของ risk ว่ะ ลองทำดูสิ แล้วผลงานเป็นยังไงครับ แล้วผลงานมันเป็นยังไง ถ้าผลงานคุณนะ คุณทำไม่ได้เลย หรือว่าโอ้โหกว่าจะติดนะ นานๆทีติดเนี่ย ผมว่า อาจยากเกินไปนะ ลดลงมาครับ ลดลงมาเหลือ risk หนึ่ง reward ห้าเป็นยังไงทำได้ไหม ทำได้ซ้ำๆไหม ถ้าไม่ได้ลดมาหนึ่งต่อสามครับ หรือหนึ่งต่อสองครับ ถ้า risk หนึ่ง reward สองยังไม่ได้นะ ผมว่าคุณมีปัญหานะ ปัญหาหลายอย่างนะครับ บอกเลยนะ หนึ่ง การจับจังหวะซื้อคุณ สอง position size คุณ ตรงนี้ครับ คือผมผมมองว่านะ เรื่องราวของของการทนรวยนะ มันไม่ใช่เรื่องของ ที่คุณจะลอกใครมาแล้วใช้ได้เลยนะ ผมว่ามันมันไม่ใช่ไม่ใช่ละ โลกการเทรดมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าแต่ละคนมันจะมี นิสัยพื้นฐาน มีสันดาน มี ความคาดหวัง มีความสามารถได้รับความเสี่ยง ความอดทนที่แตกต่างไปนะ คุณต้องเลือกครับ เลือก tempo คุณให้ถูกต้องครับ ซึ่ง กว่าที่คุณจะเจอจังหวะของคุณได้นั้น ผมว่า ต้องใช้เวลาในการลองผิดลองถูกนะ ช่วงนี้นานครับ แต่ไม่เป็นการเสียเวลานะผมผมนะ สำหรับผมเลยนะ ไม่มีการเสียเวลาครับ ขอให้คุณไม่หยุดเดิน ขอให้คุณรีวิวครับ ทำเป็น feedback loop ไปเรื่อยนะ ในที่สุดคุณก็เจอเองครับนะ ให้เวลาไปถ้า สองปีไม่สำเร็จก็เลื่อนไปสาม สามไม่ก็เป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นสิบไปเรื่อยครับ ถ้าคุณไม่หยุดเดิน มันจะว่าคุณจะเจอครับ โดยเฉพาะ เรื่องราวของความความเข้มข้นในการ feedback loop นะ ทำระบบเทรดขึ้นมา รีวิว ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยจนกระทั่งถึงจุดลงตัวแต่ แต่อย่าพยายาม optimize นะ เพราะว่า โดยปกติครับ ถ้าคุณพยายามให้ให้ได้ผลงานแบบแบบที่สุดยอดจริงนะ ไม่พลาดเลย perfect ที่สุดนะ มักจะเสีย มักจะเสียศูนย์ครับทำให้พังนะเอากลาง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 พอนะ ใช้เวลานะ การ take profit คือศิลปะครับ ซึ่ง ระดับ reward ที่เหมาะคุณนั้นมันต้องมาจากความเป็นคุณครับ ซึ่งมาจากการลองผิดลองถูก การหาจุดลงตัวคุณครับ ถ้าคุณเจอเมื่อไหร่นะเมื่อนั้นนะครับ ทุกอย่างมันจะไปได้ง่ายและไวและก็รวดเร็วครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ